สวัสดีครับผู้ปกครองและนักเรียนชั้นป สาม กลับมาสู่ภาษาอังกฤษโดยอาจารย์พิสิทธิ์อีกครั้งเนาะในตอนนี้คาบเนี่ยเราจะขึ้นบทที่ สี่ กันแล้ว บทที่ สี่ ของเราเนี่ยในบทเนี้ยขึ้นมีชื่อบทว่า What are you doing? What are you doing? แปลว่าเธอกำลังทำอะไร ในบทที่ สี่ เราจะมาฝึกการแต่งและการใช้ประโยคที่เกี่ยวกับการบอกว่า ตอนเนี้ยเรากำลังทำอะไรอยู่เนาะแต่ก่อนอื่นนะครับผม ถ้าทุกคนดูบนกระดานอ่าดูบนกระดานตอนนี้จะเห็นคำศัพท์ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก แปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด คำเนาะใน ยี่สิบเอ็ด คำนี้จะให้นักเรียนจดนะครับผมจดลงในสมุด จากนั้นไปหาคำศัพท์และคำแปลให้เรียบร้อย หาจากไหน หาจากด้านหลังนะครับผมเราเคยสอนกันมาอยู่แล้วเนาะการหาคำศัพท์เป็นยังไง หาคำแปลหรือ Google ก็ได้นะครับผมอ่ะให้เวลา ห้า วินะครับผมกดหยุดตรงหน้าจอเนาะไปดูคำพวกนี้จดใส่สมุดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราจะขึ้นกันต่ออ่ะโอเคเนาะตอนนี้สมมุติทุกคนมาทำละครูจะเฉลยให้อยู่สองคำอ่าคำนี้อาจจะยากหน่อย ตรงเนี้ยคือคำว่า butcher butcher บออุทอ butcher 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 แปลว่า คนขายเนื้อ ภาษาบ้านเราง่ายๆ ก็คือเขียงหมูนั่นเองอ่า butcher เนี่ยคือคนเขียงหมูเนี่ยแหละนะครับผมคราวนี้ตรงนี้ตรงนี้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะถ้านักเรียนมาดูตรงนี้ ตรงนี้มันจะยากหน่อย อันนี้คืออะไร เขาอ่านว่า butcher แล้วก็เติมสอเสือการันต์ไปแทน butchers อ่ะไม่รู้ว่าคาบก่อนคาบก่อนเราสอนกันแล้วใช่ไหมว่าคำบอกว่าของค่าการเติม s ไปด้านหลังเนี่ยจะแปลว่าของมารวมกัน butchers butcher คนขายเนื้อ ถ้าเติมเขาเรียกว่า apostrophe เนาะ apostrophe ภาษาไทยนี่เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ อ่ะ ช่างมัน butchers apostrophe แล้วเติมตัว s จะแปลว่าของคนขายเนื้ออย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจำไว้ให้ดีการเติมเนี่ย apostrophe s ไว้ตรงไหน จะแปลว่าของ ยกตัวอย่างเช่น black ใช่ไหม black ครูแบ็กเติมอย่างนี้ไป blacks ของครูแบ็ก Tony Tony Tony's ของโทนี่อย่างนี้เป็นต้น โอเคเนาะอ่ะ อีกอย่างหนึ่งอ่าเดี๋ยวจะช่วยอีกอย่างหนึ่งนะครับผม อย่าลืมฝึกพูดนะครับ อ่านบางคนไปหาคำศัพท์มาแล้ว เออ มันแปลว่าอันหยังอ่านว่าจะได้ยังไง ทำไมมันไม่ลงแป๊บหนึ่งนะ อ่า โอ้โอ้อ่า ตรงนี้นะครับผมครูจะอ่านให้ฟังหนึ่งรอบ นักเรียนไปหา ไม่ใช่ อันนี้ อันนี้สลับกัน อันนี้สลับกันขอโทษ <laughs> ไม่ใช่คำอ่าน อันนี้คำศัพท์ เอ้ยคำศัพท์ คำอ่าน คำแปล นะครับผม โอเค อ่ะ ครูจะอ่านให้ฟังหนึ่งรอบนะครับ แล้วเราจะมาเริ่มต่อกัน เอ๊ะ ปากกาใช้ไปได้แป๊บหนึ่งนะ อ่าได้ละ โอเค ตรงนี้ต้องเป็นคำศัพท์ ตรงนี้เป็นคำอ่านและคำแปล คำแรกนะครับ write write sleep sleep cook cook fish fish swim swim eat eat run run open open close close study study buy buy sell sell play tag play tag watch T V watch T V read read shop shop library library butcher butcher butchers butchers drink water drink water cookie cookie อ่ะคำที่เหลือไปหาคำแปลมาเอง เปิดดูข้างหลังนะครับ โอเค ต่อมา ถ้านักเรียนเปิดไปดูหน้าที่ เจ็ดสิบสอง และ เจ็ดสิบสาม เราจะมาเรียนถึงวิธีการใช้คำว่า doing ตามบทนี้ที่ชื่อบทว่า What are you doing เธอกำลังทำอะไรนะครับผม What are you doing อ่าถ้านักเรียนสังเกตดูในตรงนี้ครูจะเว้นที่ว่างไว้ ในที่ว่างตรงนี้เราจะทำอะไร ในที่หนึ่งอ่า ช่องแรกนะครับผม ช่องแรก what ตรงเนี้ยเราจะเติม verb to be เข้าไป verb to be คืออะไร นักเรียนมาดูตรงนี้ verb to be เป็นชื่อที่ใช้เรียกคำกริยา สาม คำของคำว่า am are และ is am are และ is เป็นคำกริยาช่วยที่ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาต้องเอาคำพวกนี้มาเติมเหมือนกับว่าเป็นกฎ ถ้าบอกว่ากำลังจะทำอะไรนะครับผม เราจะเอาคำพวกนี้มาเติมเข้าใส่เพื่อทำให้ประโยคสมบูรณ์ am are และ is มันใช้ยังไง am are is ถ้าใครจำได้ am ใช้กับคำว่า I are ใช้กับคำว่า you we แล้วก็ they ใช่ไหมส่วน is ใช้กับคำว่า he she และก็ it อ่า am are is he she it นะครับผม what เห็นไหม verb to be ก็คือนักเรียนเลือกพวกนี้ เลือกพวกนี้ตามขึ้นมาคำนี้ตรงนี้ช่องนี้ใส่อะไร ใส่ประธาน ประธานก็คืออะไร ก็คือคำพวกนี้ I you we they he she it อ่า อีกทีหนึ่งอ่ะลายมืออาจจะไกลเคลียร์ไปอ่ะเขียนให้ดูอีกที am ใช้กับคำว่า I are ใช้กับคำว่า you เธอ we พวกเรา they พวกเขา is ใช้กับคำว่า he เขาผู้ชาย she หล่อนผู้หญิง it มันนะครับผมจำให้ได้เนาะ am are is I you we they he she it เติมคำพวกนี้ขึ้นมานะครับผม โดยวิธีการใช้เราก็ขึ้นมาถามง่ายๆ เช่น what are you doing ใช่ไหม เราเอาคำว่า what what แปลว่าอะไร ถามมา what are you doing อ่า เธอกำลังทำอะไร ฉัน อ่า แต่งมาอยู่ใช่ไหม เช่น what are you what are you ด้านหลัง doing ไม่ต้องเปลี่ยนตามประโยคเลย เวลาตอบคำถาม เราก็เอาประธานขึ้นมา ขึ้นต้น ประธาน ประธานเช่นไร เขาถามเธอ เธอกำลังทำอะไร คำตอบจะบอกว่าเธอทำไหม ไม่ คำตอบต้องเป็นฉัน ประธานยกตัวอย่างเช่นก็คือคำว่า I ต่อมาช่องที่สอง เราเอา verb to be verb to be คืออะไร ตรงนี้เห็นไหมดูปากกาสีแดงอ่าสีแดงสีแดงตรงนี้อ่าเมื่อมีตรงนี้เราเอาคำอะไรดีเลือกมา am are is I ใช้คู่กับคำไหนลองมาดู I ใช้กับคำว่า am นักเรียนก็ดึงมา I am ฉันกำลังทำอะไร เช่น ฉันกำลังทำกับข้าว I am cook แล้วเติม ing เข้าไป ตรงนี้ I am cook ing ออกเสียง ing cook ลงท้ายด้วยคอควายเห็นไหม k คอคอกับ ing รวมกันเป็น king ใช่ไหม I am cooking อย่างนี้เป็นคน I am cooking ฉันกำลังทำกับข้าวอ่าอ่ะคราวนี้ลองเปลี่ยน ถ้าไม่เอาประธานเป็น I เปลี่ยนประธานเป็นคำว่าอะไรดีอ่ะประธาน ถ้าใช้ประธานเป็นคำว่า you y o u be เนี่ย be เนี่ยนักเรียนมาดูสีแดงใช้คำไหน you คู่กับคำว่า are ตัวนี้ใช่ไหม are นักเรียนก็มา you are กำลังทำอะไรกำลังเล่นเล่นคือคำว่าอะไรจำได้ไหมติ๊กตอกติ๊กตอกเล่นคือคำว่า play ใช่ไหม play play ยอยักษ์ด้วยยอยักษ์เห็นไหม play แล้วเติม ing ก็เป็น you are playing เธอกำลังเล่น เล่นอะไรดี you are playing game เธอกำลังเล่นเกม you are playing football เธอกำลังเล่นฟุตบอล อย่างนี้เป็นต้น นี่คือวิธีการถามว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่นะครับผม ประโยคคำถามทบทวนขึ้นต้นด้วย what ตามด้วย be ตามด้วยประธาน แล้วตามด้วยคำว่า doing คำตอบขึ้นต้นด้วยประธาน ตามด้วย be be คืออะไร be คือตรงนี้อ่าอย่าลืม แล้วตามด้วยกิจกรรม ที่กำลังทำอยู่อ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม คราวนี้มาอีกวิธีถามอีกคำถามหนึ่ง ถ้าเราจะไม่ถามว่าเธอกำลังทำอะไร แต่กำลังถามว่าเธอกำลังทำจุดๆๆๆอยู่ใช่ไหม เช่น เราคุยโทรศัพท์กับเพื่อนแล้วเราไม่รู้อ่าว่าเพื่อนทำอะไรอยู่ เอ้ย เราสงสัยว่าเพื่อนกำลังเล่นเกมอยู่ใช่ไหม ใช่ไหม วิธีถามอย่างนี้นะครับผม เราจะทำโดยการเอา be ขึ้นมาข้างหน้า ต่อด้วยประธาน และตามด้วยกิจกรรม กิจกรรมที่กำลังทำเนี่ยมันก็คือคำกริยานั่นเอง อ่ะ ถ้ายกตัวอย่างอย่างนี้ เอาคำว่า you ก็ได้ อ่ะ you you เอา be be ของคำว่า you คืออะไร นักเรียนก็ขึ้นมาดูข้างบน you you be ของคำว่า you คือคำอะไร are are นักเรียนก็เขียน are ใช่ไหม ประธานใช้คำว่า you are you กิจกรรม กิจกรรม อ่ะ play play อะไรดี play ก็ต้องเป็น play แล้วก็เติม ing อ่า เล่น เล่นอะไรดี เล่นเกม แล้วเติมเครื่องหมายคำถาม อย่างนี้เป็นต้น เปลี่ยน เปลี่ยน ไม่เอา you แล้ว เขา เขา อ่า เอาเขา อยากรู้ว่าเพื่อน เพื่อนผู้ชาย เขาคนนั้นทำอะไรอยู่ เขาคำว่าอะไร เขาคือคำว่า he ใช่ไหม he he be ของ he ก็คือคำว่า is is อะไร is he playing volleyball อย่างนี้เป็นต้น คำตอบถ้าจะถามอย่างนี้ เมื่อถามว่าเขากำลังทำอยู่ใช่ไหม มีคำตอบอยู่สองแบบ ใช่และไม่ใช่ ใช่ ตอบ yes ไม่ใช่ ตอบ no yes yes อะไร ตามด้วยประธาน แล้วตามด้วย be เขาถาม he ก็ตอบ yes ประธานคืออะไร he be ก็ is ถ้าไม่ใช่ no ตามด้วยประธาน และตามด้วย be ปิดท้ายด้วยคำว่า not ที่แปลว่าไม่ no he is not อย่างนี้เป็นต้น สมมุติเราเปลี่ยนประธานไม่เอา he กลายเป็นคำว่า you be ของ you ก็คือคำว่า are Are you playing volleyball อ่าเขาถาม you ตอบอะไร ถาม you ตอบ I เออ ถ้าใครจำได้นะครับผม เราจะไม่ใช้คำว่าถาม you จะไม่ตอบ you ถาม you ตอบ I ถาม I ตอบ you yes I อะไร I am หรือ no I am not เปลี่ยนไปไม่เอา you are they are they พวกเขา are they เห็นไหมมีคำว่า they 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 พวกเขาตรงนี้อ่าดูเส้นสีแดงตรงนี้ they ใช้กับ be คำว่า are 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 they playing volleyball เมื่อถาม are they เราก็ตอบ yes they ถาม are เราก็เอา are มาใส่ตรงนี้ yes they are เหมือนกันถ้าตอบ no ก็ no they Are not แค่นี้เป็นต้นง่ายๆใช่ไหมครับผมหลักการใช้ การแต่งประโยคที่ถามว่ากำลังทำอะไร โอเคเนาะอ่ะกลับมาทบทวน งานชิ้นที่หนึ่งนะครับผมเรามาจดคำศัพท์พวกนี้ลงไปในสมุด หาคำศัพท์คำอ่านคำแปลลงมาได้ จากนั้นนะครับผมงานชิ้นที่สองให้เราฝึกแต่งประโยคนะครับผมโดยการถามว่าเธอกำลังทำอะไร ถามตอบ what ตามด้วย be ด้วยประธานและคำว่า doing ถามว่าใครกำลังทำอะไร ให้แต่งถามตอบนะครับผม แล้วก็ปสามอย่าลืมเขียนคำแปลด้วย อ่ะตัวอย่าง ตัวอย่างการบ้าน อย่างที่หนึ่งถาม what ใช่ไหมเปลี่ยนตรงนี้ เช่น what are you doing อ่าเธอกำลังทำอะไร คำตอบ อ่ะเขียนภาษาไทยมาด้วย เธอ กำลัง ทำ อะไร คำตอบ I am singing ฉัน กำลัง ร้องเพลง อ่าเขียนอย่างนี้ถาม what are you doing ตอบ I am ทำอะไรเขียน หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้างบนเป็นภาษาอังกฤษข้างล่างคำแปลภาษาไทยทำมาทั้งหมด ห้า ข้อนะครับผม หนึ่ง ข้อมี สี่ บรรทัดตรงนี้ ทำตรงนี้เสร็จ มาอีก ห้า ข้อที่หลัง ห้า ข้อแรกถามเธอกำลังทำอะไร ห้า ข้อหลัง ห้า ข้อหลังให้ทำประโยคเกี่ยวกับถามว่า เธอกำลังทำจุดๆๆๆใช่หรือไม่ เช่น are อ่าตรงนี้เปลี่ยนนะ are you อะไรดี singing อ่าตรงนี้จะยากหน่อยเพราะเปลี่ยนหมดเลยเขียนเองใหม่หมดเลย Are you singing เธอกำลัง ร้องเพลง ใช่ไหม อ่า เลือกมาตอบ yes I am หรือ no I am not ใช่ ฉันกำลังร้องเพลงและไม่ ฉันไม่ได้ร้องเพลงอยู่ อย่างนี้เป็นต้น ตรงนี้แต่งมาอีก ห้า ข้อ ข้อละ สี่ บรรทัดนะครับผมรวมกันทั้งหมด สิบ ข้อเนาะถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาในกลุ่มไลน์นะครับผมงานมี สอง อย่างที่นี้ หนึ่ง จดคำศัพท์ สอง แต่งประโยคมาทั้งหมด สิบ ข้อ โอเคเนาะใครไม่เข้าใจถามได้ในกลุ่มไลน์นะครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ